แซ่บแท้ โอ้ทุกคนนะคะเริ่มสุกแล้วมีไม่เริ่มสุกแต่ว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวเราสิมาปิ้งปูต่อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเน้อ มื้อนี้ก็พบกับข้อยช่องบุญมาสาวภูไท มื้อนี้ก็ซุมเราก็กำลังไปตลาดทุกคน เนื่องจากว่ามื้อนี้เรากลับแต่สวรรค์เนาะ มื้อนี้เราก็เดินทางไปตลาดสวรรค์ไช เพื่อไปเลาะเบิ่งเครื่องแล้วก็ซื้อของกินเนาะ ตอนนี้ก็ซุมเรากำลัง อ่า นั่งรถออกแต่บ่อนพักเนาะ เพื่อไปตลาดพู้นแหละ และตอนนี้ก็ฮอดบ่อนที่จะ ทางที่จะเลี้ยวเข้าไปในตลาดแล้วทุกคน นี่คิวรถกำลังมุ่งหน้าไปสู่ตลาดทุกคนเลย ตอนนี้ก็เรา อั่น ได้มาฮอดหน้าตลาดแล้วทุกคน บ่อนที่รถหลายๆล่ะ ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในบ่อนขายของกินแล้วทุกคน เริ่มหิวข้าวแล้วสิย่างหาของกินแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเนาะ เราเคยเข้ามากินสองสามเทื่อแล้วอยู่ในร้านนี้
เจ้าอยากกินเผอ
ตอนนี้กำลังสั่งอาหารจากในร้าน
เฝอหรือข้าวเป๊ะ
ว่าสิกินเป็น
เอาข้าวเปียกถ้วยหนึ่งแล้วก็เฝอถ้วยหนึ่ง
ข้าวเป๊ะแล้วสามารถสิกินเป็นเฝอ
เขาใส่ผักให้เต็มเลย ผักล้วนๆ
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อทุกคนเด้อ ช่วงนี้ก็ติดเส้นหลายกินแต่เส้นทุกคน แล้วก็กินผักช่วงนี้ มักกินผักแรงแรง ผักนี่ก็กินผักที่เหลือเราไปก็ได้แล้วทุกคน ตอนนี้ก็หิวข้าวแรงแรง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินนำเดียวเด้อ แล้วก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตพากย์เสียงทุกคนเด้อ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายนั้นเสียงรบกวนมันหลายแรงทุกคน ทั้งสิเป็นเสียงรถหรือว่าเสียงแบบมันหลายคนน่ะทุกคน หรือสิเป็นเสียงเพลงเสียงตู้สนั่นกันเลย นั่งกินไปแอ่นกันไปทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ ท่ารถโดยสารมาแต่บ้าน เพราะว่ารถโดยสารมาแต่บ้านมีคันเดียวทุกคนนั่งเมือบ้านก็ ก็เลยกินท่าเขาเจ้า กลับเมือบ้านก็ตอนสองโมงพู้นแหละทุกคนเอ้ย ส่ำสิท่าบ่ายสองพู้นแหละ ก็เลยแบบหาของกินท่าย่างเลาะท่าเขาเจ้าเนาะทุกคน เลาะไปจนโทก็ยังบ่มีแนวสิซื้อเพราะว่าของในตลาดแพงแรงทุกคน ขนาดข้าวเป๊ะนี่ก็ยังถ้วยหนึ่งซาวห้าสามสิบ ปกติแต่เก่าน่ะถ้วยสิบพันถ้วยสิบห้าทุกคนเอ้ย เดี๋ยวนี้พี่เหลือก็แพง ของอยู่ของกินกะ ทุกคนตอนนี้ซุมเราก็ได้ย่างมาพี้แหละ บ่อนเขาเจ้าขายของกิน ตลาด ตลาดบ่อนขายของกินทางพี้ละเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเลาะซื้อกุ้งแล้วทุกคน เพราะว่าเด็กน้อย อั่น ซุมหลานข้อยบ่คอมกับสาวไก่แก้วโทรมาเว้า อยากกินกุ้งกับกะปูยังไม่เคยกินจักเทื่ออยากกินกุ้งใหญ่ เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งว่าสิมีกุ้งใหญ่บ่ เพิ่นอยากกินกุ้งใหญ่เพิ่นเว้า อยากกินปิ้งกุ้ง ย่างกุ้งเพิ่นเว้านี่แหละ เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่ง สิมีอยู่บ่ทุกคน ของกินก็หลายแรงทุกคนเอ้ย มีเป็นซี้นเป็นผักเต็มไปหมดเลยแถวนี้ เลาะไปเลาะมาบัดเห็น ลุงเฒ่าตาเฒ่าเพิ่นนั่งอยู่นี่ทุกคนเอ้ย ก็เลยเห็นแล้วก็เลยอดใจบ่ได้น้ำตาเกือบไหลนำ ตอนนี้เงินข้อยก็บ่หลายทุกคนเอ้ย ข้อยก็ให้ส่ำข้อยมีนี่แหละ ก็เยอะเฮอหลายอยู่แต่ว่าข้อยก็บ่มีเงินคือกัน ให้ส่ำนี้แหละทุกคนเอ้ย ก็ดีกว่าบ่ให้เนาะ นี่สาวมุกเพิ่นก็เฮอคือเดียวทุกคน คิดเห็นใจข้อยนะ ข้อยมาเห็นมาตลาดนี้ข้อยเห็นตลอดทุกคนก็เฮอตลอด แต่ก็เฮอบ่หลายทุกคนเอ้ย เฮอห้าพันสิบพัน เพราะว่าเราก็บ่มีคือกันทุกคน
หิวน้ำได้ไหมนะไป
ตอนนี้ก็พากันหิวน้ำทุกคนเอ้ย ย่างเลาะไปเลาะมา นี่ก็ซื้อเป๊ปซี่คนละจอกกับสาวมุกทุกคน
เออจะเจอเนี่ยมั้ง นั่นแหละ
มันอันนี้ก็ใช่ยัง ไงไปบอกพี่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  อันนี้เลย โลนึงเท่าไหร่ อันนี้โลหนึ่ง พวกกันหมดบ่
นี่ไปไปหอย
ฮะ อืมเดี๋ยว
หลังจากที่ซื้อของแล้วก็ ออกมาท่ารถทุกคนเอ้ย มีแต่รถโดยสารทั้งหมดแถวๆนี้เพราะว่า
บ่
ใช้แต่รถโดยสารทุกคนแถวเมืองเรา
จับทิ้งมันนานแล้วเปล่า แล้ว
ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเกมเครื่องเกมของแล้วทุกคนเอ้ย ซุมเพิ่นสองคนก็มาเฝ้ากิน เห็นกุ้งใหญ่แล้วก็ดีใจเพิ่นว่าเพิ่นไม่เคยกิน เดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้กินมื้อนี้
มีแต่คนท่ากินรอลุ้นกินทุกคน
ไอติม
นี่ โอ๊ยฮ้อนฮ้อน
อันนี้คือพี่เลอมันนะ
กินกันนะเออ
ไม่ใช่อันนี้คือพี่เลอมัน นี่คือพี่เลอมันนะ
ฮะ
นี่คือพี่เลอมัน
สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนด้วยความ
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนปิ้งกุ้งเด้อ
ทุกคน
อุ้ย ตอนนี้กำลังปิ้งกุ้งพ่อแม่พี่น้องเลย
ว้าวได้แล้ว
ผีเราความไหมนะ
โอ้ยละ ยังไม่รู้
ตอนนี้เรากำลังปิ้งทุกคนเดี๋ยวจังไงกะสิปิ้งปูแล้วก็สิไปกินพร้อมกันแล้วทุกคนทาสมุกมา นี่ทุกคนตอนนี้กะกุ้งของเราสุกแล้ว
อืม
นี่คือกระปู
น้ำจิ้ม
มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีผักกินกับน้ำมันนี่
เงอ
กินแล้วเลยก็ได้ความกุ้งบ่ แกเป็นบ่ อืม
เอ้ยฮอน
ทำเย็นก่อน
กินก็มัน
ทำเย็นก่อน เดี๋ยวอ๋อ
อยากกินกุ้งก็ไข่มันเป็นสีดำว่ะ ไข่มันเป็นสีดำแล้ว
เอา
ว้าว
ค่อยนอนเลิศตัวคืนนี่
อืม
ก็ห้าโมงเสมอแล้ว
คือเมื่อแต่จะมา
จะนอนรับเลย
เอาทุกคน
กิน
กูง่ายทุกคน เจ้าซีฟู้ด โอ้แก้วแกะก้าวกระปูก็เป็นบ่แก้ว
มันเผ็ดปะครับ
เบ็ดอะไรกันพึ่งกับแก้ว
หมูเคยกินลาบผักอันนี้นะ
อืม
แซ่บบ่
อืม
ผักสลัด
เออ ดิน ดิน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  ดิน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 โอ๊ย มัมมัมมัม
กินข้าวเช้าเลยก่อนนี้
อืมคุยกับเขากัน
โอ๊ะ ว้าว
เรามากินข้าวเช้าแล้ว
ชนะ
อืม
มากันนี้
วาชนา ว้าว วาชนา โอ้ผมดูจ้า มาเจอพี่น้อง โอ้ ก็ดีใจ
อืม
ดีใจ
อืม
จะบอกอยู่
หืม
อืมมันแล้วกิน
อู้ดีใจเหมือนวะ
ว่าแบบ จะบอกภาษาแบบภาษาจีน
โอ้จ้าเลย ว่าไปจะว่าเคยแก
หืม
จะว่าไปเลย
ค่อยดีใจ
นี่เราดีใจ จะบอกเลยฮะ
ค่อยดีใจ
ภาษาจีนดีใจไว้เหรอ
หืม
ภาษาจีนดีใจนะวันนั้นเหรอ
จัก จักน้ำเจ้า
หืม
จักน้ำเจ้า
อืมเป็นเจ้าเป็น
เจ้ากัน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน คลิปหน้าพ้อเดียวใหม่ เริ่มมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย